สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะ มีการโอนเงินปันผลนะคะสำหรับอ้อยขั้นสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ มีโรงงานไหนบ้างจ่ายวันไหนนะคะ ได้รับเงินคงเหลืออัตราเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างค่ะ สรุปเงินปันผลนะคะ ค่าอ้อย ส่งอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ ของโรงงานน้ำตาล โรงงานน้ำตาลพิมายนั่นเองนะคะ ก็คืออ้อยขั้นสุดท้ายนั่นเองค่ะ กำหนดจ่ายนะคะในวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เงินคงเหลือนะคะ อัตราตันละ ห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ ที่ สิบ ซี ซี เอส นั่นเองค่ะ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีค่าอ้อยนั่นเองค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่ตัดอ้อยส่งให้กับโรงงานน้ำตาลพิมายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นบริษัทน้ำตาลสุรินทร์จำกัดนั่นเองค่ะ เป็นการสรุปเงินอ้อยขั้นสุดท้ายปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ อัตราคงเหลือนะคะ ก็คือจะได้ ห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมที่ สิบ ซี ซี เอส เหมือนกันนะคะ สองโรงงานนี้ราคาเท่ากันนะคะ ก็มีการกำหนดจ่ายวันเดียวกันด้วยก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ สำหรับบริษัทน้ำตาลสุรินทร์จำกัดนะคะ ช่วงนี้มี สอง โรงงานนะคะที่ประกาศออกมา อีกโรงงานอื่นๆจะรีบมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มีหลายโรงงานนะคะที่จะไม่ได้รับเงินอ้อยขั้นสุดท้ายค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบมาแจ้งกันให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ